O35 การมีส่วนร่วมของผู้บริหาร รายละเอียดข้อมูลที่เผยแพร่มีดังนี้ค่ะ แสดงการดำเนินการหรือกิจกรรมที่แสดงถึงการมีส่วนร่วมของผู้บริหารสูงสุด เป็นการดำเนินการหรือกิจกรรมที่แสดงให้เห็นถึงการให้ความสำคัญกับการปรับปรุงพัฒนา และส่งเสริมหน่วยงานด้านคุณธรรมและความโปร่งใส เป็นการดำเนินการในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ซึ่งการดำเนินกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ โดยการมีส่วนร่วมของผู้บริหารสูงสุด จะต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนา การปรับปรุง การส่งเสริมงานด้านคุณธรรมและความโปร่งใส โดยรูปแบบที่หลากหลาย เช่น จดหมายข่าว หรือเอกสารรายงาน ซึ่งกิจกรรมที่ดำเนินการ เช่น การเป็นประธานในการประชุมจัดทำแผนป้องกันและปราบปรามการทุจริต หรือกิจกรรมการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร